อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ที่ยังต้องรอความชัดเจนนะคะก็คือการไล่ล่าติดตามตัวนายเชาวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดเนี่ยนะคะเป็นนักโทษที่หลบหนีการควบคุมตัวที่โรงพยาบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยหลบหนีไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง ตุลาคม วันนี้ก็ผ่านมา
สิบ
ครึ่งเดือนแล้วสิบเจ็ดเออ
สิบเจ็ดสิบแปดวันอืม
เข้าไปแล้วเนี่ยนะคะปรากฏว่าข้อมูลล่าสุดก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการเข้าไปปิดล้อมพื้นที่ทางขึ้นเขาบรรทัดเป็นรอยต่อสามจังหวัดนะคะตรังพัทลุงสตูลแล้วตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ามีการวิสามัญเสี่ยแป้งนาโหนดแล้วเพราะว่ามีข้อมูลว่ามีการยิงปะทะกันระหว่างตำรวจกับกลุ่มของเสี่ยแป้งเขาบอกว่าเสียงยิงปะทะเนี่ยนานนับชั่วโมงเพียงแต่ว่า
อ๋อ ครับ อืม โอ้โฮ อืม
ยังไม่มีการยืนยัน
ว่าวิสามัญ
เพราะยังไม่มีใครเจอร่างของเสี่ยแป้ง
อืม อืม
นะคะ คือวันนี้เนี่ยตำรวจภาคแปดค่ะตำรวจภูธรภาคแปดเขาสนที่กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาคเก้าพร้อมกำลังเสริมนะคะขึ้นปิดล้อมเขาบรรทัดบริเวณทางขึ้นที่ตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราแล้วก็ทางบ้านในอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อกับจังหวัดตรังและสตูลด้วยเนื่องจากเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบทราบว่าเสี่ยแป้งหลบหนีเข้าไปอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวโดยขณะเข้าปิดล้อมปรากฏว่ามีการยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่ามีการปะทะกันนานนับชั่วโมงค่ะแล้วเจ้าหน้าที่มีการขอเฮลิคอปเตอร์สนับสนุนเพื่อทำการบินสำรวจติดตามไล่ล่าเสี่ยแป้งด้วยกระแสข่าวที่เราได้รับออกมาบอกว่าเสี่ยแป้งเนี่ยถูกวิสามัญแล้วจากการปิดล้อมตรวจค้นแต่ว่าทีมข่าวเรานะคะตรวจสอบไปเพิ่มเติมจากทางพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์รักษาราชการแทนผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ปิดล้อมในครั้งนี้
ครับ
ท่านยังไม่ยืนยันนะคะท่านยังปฏิเสธแล้วก็บอกว่า
อืม
ยังไม่มีการยืนยันอยู่ระหว่างปิดล้อมและคาดว่าต้องใช้เวลาเพราะอะไร เนื่องจากการข่าวพบว่ากลุ่มของเสี่ยแป้งอาวุธครบมือนะคะ
อืม
ไม่ใช่อาวุธธรรมดานะคะอาวุธสงคราม
ครับ
เอ็ม สิบหก เอชเค
โอ้โฮ
ปืนพกสั้นเครื่องกระสุนกว่าหกร้อยนัดนี่ค่ะ
อืม เตรียมการมาอย่างดีอะนะครับ
นี่นะคะคืออาวุธที่เขาบอกว่ากลุ่มของเสี่ยแป้งมียังไม่ชัดเจนด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีกันกี่คนนะคะเช่นเดียวกับพลตำรวจโทธนาชูวงศ์รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าที่อยู่ระหว่างเข้าพื้นที่ก็ยังไม่มีการยืนยันยังปฏิเสธนะคะปฏิเสธว่ายังไม่มีการวิสามัญเสี่ยแป้งแล้วก็มีการรายงานเรื่องนี้ให้กับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบแล้วเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรทีมข่าวเราอยู่ในระหว่างการติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
ครับ ครับ